หนึ่งสองสามครับ
ค่ะเอ่อเตียงรุ่นนี้เป็นเตียงรุ่นของเอ่อ เอช อาร์ เก้าร้อย Accella นะคะ เป็นเตียงสำหรับชั่งน้ำหนักนะคะ ปุ่มกดนะคะ ที่ control สำหรับพยาบาลนะคะ ก็จะมีอยู่ด้านนอกทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ป่วยทั้งสองด้านอยู่ด้านในนะคะ ในตัว control เนี่ยค่ะ ต่างจาก Hill Rom Care Assist ที่ทางโรงพยาบาลใช้อยู่นะคะ จะมีปุ่มที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ คือปุ่มแรกก็คือปุ่มผู้ป่วยลงเตียงนะคะ ปุ่มนี้ จะใช้ในกรณีผู้ป่วยลุกออกจากเตียงด้านข้างนะคะ ถ้ากดปุ่มนี้ เตียงที่เป็นท่านั่งอยู่นะคะ เขาจะปรับนะคะ ศีรษะนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า องศา ยกศีรษะขึ้นนะคะ ถ้าส่วนเข่าที่งออยู่นะคะ เขาก็จะปรับราบนะคะ ปรับราบ แล้วก็เตียงนะคะ ระดับของเตียงถ้าสูงเขาตัวเตียงก็จะปรับให้อยู่ในระดับต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นปุ่มนี้นะคะ กดปุ่มเดียว ตัวเตียงจะทำทั้งหมด สาม step นะคะ ก็คือปรับศีรษะขึ้นนะคะ ส่วนปลายเท้าที่งอเขาก็จะปรับราบ เตียงที่สูงอยู่ก็จะปรับให้ต่ำนะคะ หรือสังเกตได้จากสีไฟ night light นะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะคะ ให้เรารู้ว่าเตียงอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำสุดแล้วนะคะ ปุ่มที่สองนะคะ ที่แตกต่างก็คือตัวนี้นะคะ จะมีปุ่ม night light นะคะ ก็คือสามารถเปิดปิดได้นะคะ ปุ่มไฟ night light นะคะ ถ้าเตียงไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำสุดนะคะ ไฟก็จะเป็นสีส้มนะคะ อันนี้ night light เปลี่ยนสีนะคะ ปุ่มที่สามที่แตกต่างจากรุ่น Care Assist นะคะ ก็รุ่นของ Accella จะมีปุ่ม Boost นะคะ ปุ่ม Boost ปุ่ม Boost ตัวนี้ทำหน้าที่คล้ายปุ่ม Trendelenburg Trendelenburg ก็คือปรับท่าทิ้วศีรษะต่ำของรุ่น Accella จะปรับได้ สิบเจ็ด องศา แต่ตัวปุ่ม Boost เนี่ยนะคะ ถ้าเรากดเขาจะปรับท่าทิ้วศีรษะต่ำอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สิบสอง องศานะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ประมาณ ประมาณ เจ็ดหรือ สิบ องศานะคะ ใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยเกิดช็อกนะคะ ต้องการให้เลือดไหลไปเลี้ยงศีรษะนะคะ ก็สามารถกดปุ่ม boost หรือว่าใช้ในการ reposition ของผู้ป่วย กรณีที่ผู้ป่วยมีน้ำหนักมากนะคะ อีกปุ่มหนึ่งนะคะที่ในรุ่น Accella ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือปุ่ม ซี พี อาร์ ไฟฟ้านะคะ ของเรามีทั้งแมนนวลแล้วก็ไฟฟ้านะคะ แมนนวลนะคะจะใช้มือบีบ จะก็จะราบครึ่งหลัง แต่ ซี พี อาร์ ไฟฟ้าจะราบทั้งเตียงนะคะ ตัวนี้สามารถกดนะคะปุ่มที่ทำให้ผู้ป่วยนอนราบทั้งเตียงนะคะ ก็จะมีอยู่สองปุ่มก็คือปุ่ม ซี พี อาร์ ไฟฟ้ากับปุ่ม Flat Position นะคะ สองปุ่มนี้ช่วยในการให้เตียงราบแต่ต่างกันถ้าเรากดปุ่ม Flat Position ตัวเตียงจะปรับให้ต่ำด้วย แต่ถ้า ซี พี อาร์ ไฟฟ้าตัวเตียงจะไม่ได้ปรับให้ต่ำนะคะ อันนี้ก็คือปุ่ม control นะคะ ที่แตกต่างจากรุ่น Care Assist เดิมที่ทางแผนกใช้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือมีโชว์ status ของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ตัวลูกประแจเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเตียงมีความผิดปกตินะคะ ตัวลูกประแจจะขึ้นสีส้มนะคะ อันนี้ก็ให้ติดต่อกับช่างได้เลยนะคะในส่วนของการ control เตียงนะคะนี่ปุ่มปลดล็อกนะคะ ก็คลิกแล้วก็จะมี soft close นะคะ ยกขึ้นก็สามารถดึงขึ้นได้เลยนะคะ ส่วนมุมองศานะคะ ปรับศีรษะก็จะมีทั้งสองด้านนะคะสำหรับปรับศีรษะ ส่วนหน้าจอทัชสกรีนตัวนี้นะคะ เป็นระบบคล้ายๆเป็นระบบสัมผัสนะคะ เวลาปลดล็อกก็ให้รูดไปนะคะ อันนี้หน้า home นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเลขดิจิตอลที่โชว์ในการมุมปรับมุมองศาของศีรษะนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นในการปรับมุมองมุมของในการทำท่าทิวนะคะ อันนี้ในส่วนของการชั่งน้ำหนักนะคะ การชั่งน้ำหนักของเราจะเป็น real time นะคะ สามารถเพิ่มหรือลดอุปกรณ์ได้ และสามารถบันทึกน้ำหนักได้หนึ่งค่านะคะ ก่อนที่จะรับคนไข้เนี่ย เราจะต้องทำการ calibrate เตียงนะคะ ก็คือ หนึ่ง ยก side rail ขึ้นให้หมด ปรับเตียงให้ต่ำสุดนะคะ ปูอุปกรณ์ที่ก่อนจะรับผู้ป่วยนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ กด เพื่อทำการ calibrate นะคะ เขาก็จะถามว่าอุปกรณ์ผ้าเรียบร้อยไหม ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ continue ต่อ ขึ้นหน้าจอนี้ก็คือห้ามสัมผัส ห้ามแตะเตียง อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำหนักพอเรา calibrate ไปเรียบร้อยแล้ว รับคนไข้น้ำหนักจะขึ้นเลยนะคะ จะสังเกตว่าน้ำหนักจะขึ้นเป็นทีละครึ่งกิโล ทีละปรับนะคะ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า นะคะ ถ้าเราต้องการน้ำหนักที่ละเอียดมากกว่านั้นนะคะ อันนี้อย่าเผลอไปกด zero อีกนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ เรากดที่แว่นขยาย น้ำหนักมันจะแสดงค่าที่ละเอียดก็คือ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ อาจจะเป็น สอง กิโล สอง กิโล เจ็ด กรัม เอ่อ สอง กิโล เจ็ด ขีดนะคะ อันนี้นะคะ ให้ความละเอียดมากขึ้น เตียงตัวนี้รับน้ำหนักได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ นะคะ อันนี้เราสามารถนะคะ เพิ่มอุปกรณ์นะคะ เข้าไปได้นะคะ โดยการกด add หรือ remove นะคะ อุปกรณ์ที่ไม่มีผลต่อน้ำหนักผู้ป่วยนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์บน headboard นะคะ เสาน้ำเกลือ สอง จุด ที่ศีรษะ อุปกรณ์แขวนถุงเดน เนี่ยค่ะ ราวทั้งซ้ายและขวา ไม่มีผลต่อน้ำหนักคนไข้นะคะ นี่นะคะ นะคะ กดไปไม่มีผลนะคะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการชั่งน้ำหนัก ถ้ามีอุปกรณ์ถุงเดน แขวนห้อยอยู่ที่ราวใต้เตียงตรงนี้ ไม่ต้องยกออกวางกับพื้นนะคะ สามารถชั่งน้ำหนักคนไข้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ ที่มาวางไซส์เรียวทั้งสี่ด้านบนที่นอนบนฟุตบอร์ดเสาน้ำเกลือสองจุดที่ท้ายเตียงอันนี้มีผลต่อน้ำหนักคนไข้นะคะ อันนี้เดี๋ยว add add อุปกรณ์ให้ดูนะคะ อันนี้การ add น้ำหนักนะคะ add เพิ่มก็คือกด add นะคะ อันนี้นะคะ กด แล้วก็วางนะคะ แล้วก็กด continue อุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามาคือ สาม กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ accept ค่ะ น้ำหนักเดิมนะคะ ก็คือหมอนกับ กระเป๋าก็เหมือนเดิมนะคะ อุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาคือผ้าห่มเมื่อกี้ สาม กิโล ไม่ได้มีผลนะคะ เพราะเรากด add เข้าไป แต่ถ้าเมื่อใดที่เรากด add แล้ว การ remove ออกก็คือต้องทำเหมือนกับตอนที่เรา add เข้านะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำนะคะ ยกออกเลย น้ำหนักมันจะหายไปเลยนะคะ ไหมคะ น้ำหนักมันจะหายไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรา add แล้วเราก็มากด remove นะคะ กด remove นะคะ กดปุ๊บ แล้วก็ยกออก นะคะ แล้วก็กด continue ไหมคะ จะหักออกแล้วก็ accept นะคะ น้ำหนัก เท่าเดิม นะคะ อันนี้เราสามารถกดที่แผ่นดิสเพื่อเซฟน้ำหนักได้นะคะ แต่อันนี้การชั่งน้ำหนักมันไม่อยู่ใน range ที่ที่เราจะชั่งได้นะคะ เพราะ range จริงๆอยู่ระหว่าง สิบ ถึง สองร้อย กิโลนะคะ มันก็จะโชว์ ถ้าเรา save ไปปุ๊บนะคะ ปัจจุบัน สี่ กิโลนะคะ แต่ถ้าเรา save ทับ สมมุติว่าเอ่อตอนบ่ายเรามาชั่งน้ำหนักเป็น ห้า กิโล มันก็จะโชว์ค่า variance ให้ว่ามีต่างเท่าไหร่นะคะนี้ อันนี้ก็คือใน part ของการชั่งน้ำหนักนะคะ ส่วน Bed Exit Alarm นะคะของของตัวรูประฆังมันก็จะมีสอง part part แรกก็คือการปรับศีรษะนะคะที่ต่ำกว่า สามสิบ หรือ สี่สิบห้า องศานะคะ เราเลือกที่ สามสิบ อย่างบางเคสเนี่ยคุณหมออาจจะให้ปรับศีรษะให้สูงกว่า สามสิบ นะคะ อันนี้เราก็ปรับให้ให้ให้มากกว่า สามสิบ นะคะ มันถึงจะไม่ร้องนะคะอพอมาหน้าจอนี้นะคะ การรีซูมนะคะ ก็เหมือนเป็นการ pause ไว้นะคะ ก็ถ้ามันครบ สามสิบ วินาทีแล้วนะคะ มันก็จะกลับมา reset ให้เหมือนเดิมนะคะ หรือ suspend ห้า นาที ห้า นาที มันก็จะ pause ไว้ ห้า นาที แล้วมันก็จะกลับมาให้ reset เหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ จะกลับมา reset เหมือนเดิม อันนี้ที่มันดังเพราะว่าเราไม่ได้ปรับมุมองศายก สามสิบ นะคะ Disarm ก็คือการปิด off alarm ไปเลย ก็คือการปิดเสียง อันนี้ก็คือสามารถเลือกปรับศีรษะให้อยู่ในระดับ สามสิบ องศาหรือ สี่สิบห้า องศานะคะ ตรงนี้ ส่วน part ถัดมาก็คือ part ในเรื่องของการ setting bed exit alarm นะคะ ของเรานะคะก็จะมี สาม position ด้วยกัน position แรกถ้าเรากดไว้นะคะอันนี้ที่มันเซตไม่ได้เพราะน้ำหนักมันไม่ถึงนะคะ position แรกก็คือคนไข้นอนเราเซต ถ้าคนไข้ขยับ ขยับในที่นี้หมายถึงแค่ไหล่พลิกตัว มันก็จะเกิดเสียง alarm นะคะ อันที่สองคือ S setting ถ้าเรากดโหมด S setting นะคะ คนไข้ลุกพลิกตัวบนเตียง ลุกนั่งบนเตียงนะคะ อันนี้จะไม่ร้อง จะร้องก็ต่อเมื่อคนไข้ตัวมาชิด side rail เหมือนแบบจะพลิกตกนะคะ เท้า มือจับก่าย side rail หรือคนไข้พยายามห้อยเท้าลง อันนี้นะคะ เตียงจะ alarm นะคะ ส่วนถ้ากดที่ out of bed อันที่สามนะคะ ก็คือคนไข้มี activity บนเตียง จะทำอะไรบนเตียง จะนอนชิด side rail จะก่าย side rail หรือจับ side rail ไม่ร้อง จะร้องต่อเมื่อคนไข้ลุกออกจากเตียงถึงร้องนะคะ ก็คือสามารถเลือกได้สามโหมดนะคะ อันนี้ในเรื่องของ alarm นะคะ เราสามารถกดที่ลำโพงเลือกความดังได้นะคะ ว่าจะดังระดับไหนนะคะ ซึ่งตัวนี้มันสามารถที่จะต่อกับอของเราเนี่ย คือมีตัวเขาเรียกว่า output เนอะที่จะส่งข้อมูลออกให้มันไป alarm ที่เคาน์เตอร์ได้นะคะ อันนี้ในเรื่องเรื่องของ Bed Exit Alarm นะคะ ส่วนอของฟันเฟืองนะคะ หมวดของฟันเฟืองก็เป็นการ setting นะคะ เซตวันเซตเลือกภาษานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของเทคนิค technician นะคะ นี้นะคะ ก็พื้นเตียงรุ่นนี้นะคะ สามารถถอดเช็ดทำความสะอาดได้นะคะ เราแค่กดนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่สำหรับกันที่นอนลื่นไหล ซึ่งสามารถปรับได้นะคะ ปรับไซส์ได้นะคะ แล้วก็เตียงรุ่นนี้นะคะ สามารถ extend ยืดปลายเตียงได้นะคะ มันจะมีตัวเหล็กตรงนี้นะคะ ก้านเหล็กก็คือดันขึ้นแล้วก็ดึงนะคะ ดึงออกนะคะ มันจะดึงได้สาม step นะคะ สาม สี่นะคะ แล้วก็ตรงท้ายเตียงจะมีตัวตะแกรงตัวนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ประมาณสิบ สิบห้ากิโล เพื่อที่จะวางอุปกรณ์ในการเวลาที่เราเช็ดตัวหรือว่าเตรียมจะเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนเตียงให้ผู้ป่วยนะคะ เราวางอุปกรณ์ตรงนี้ได้นะคะ ฟุตบอร์ดนะคะ ตัวนี้นะคะ เราสามารถยกโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะคะ เขาทำที่ล็อกไว้นะคะ ก็แค่หมุนนะคะ เพื่อที่ในกรณีผู้ป่วยอาจจะต้องมีทำกายภาพบำบัดนะคะ ต้องยืนอะไรเงี้ย การป้องกันเพื่อให้ฟุตบอร์ดมันไม่หลุดนะคะ เขาก็จะทำตัวล็อกไว้นะคะ ส่วนเสาน้ำเกลือนะคะ เสาน้ำเกลือตัวนี้นะคะ ในการปรับนะคะ นะคะ คลายล็อกนะคะ ดึงขึ้นนะคะ แล้วก็หมุนล็อกนะคะ แต่ถ้าจะปรับระดับลงนะคะ จับที่หมวกนี้นะคะ แล้วก็กดลง แล้วก็ลูดลงได้เลยนะคะ อันนี้ อันนี้ของอ่าการใช้งานของเตียงรุ่นนี้นะคะ
โอเคครับ